ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็ลูกค้าก็มาติดตั้งเครื่องเสียงครับไปแห่อีกหนึ่งคันครับช่วงนี้ก็เริ่มจะมีการหาเสียงประชาสัมพันธ์แล้วครับลูกค้าก็เริ่มเอาเครื่องเสียงมาติดตั้งระบบคันนี้ครับเป็นระบบอินเวอร์เตอร์ครับผมครับ จุดนี้ครับลูกน้องก็กำลังใส่แบตเตอรี่อยู่นะครับผมนี่ใส่สายไฟแบตเตอรี่อยู่นะครับอันนี้เราก็มีฟิวส์หนึ่งตัวครับผมเพื่อ ลด การช็อตครับเพื่อไปหา power ของเราฝั่งนู้นครับผมเห็นไหมครับเราใส่ฟิวส์ให้ฝั่งนี้ครับผมครับนี่เฮียจ๊อบก็กำลังติดตั้งระบบอยู่ครับทีนี้มาดูตรงนี้ครับมีอะไรบ้างครับผมครับตรงนี้ครับก็จะมีครับนี่อินเวอร์เตอร์1ตัวครับนี่คอยรับไฟแปลงไฟจาก 12 โวลต์ให้เป็น 210 เพื่อเข้าระบบ power แล้วนะครับผมทำไมถึงเป็น power 210 ครับลูกค้าอยากใช้ 2 งานครับไม่ว่าจะเป็นงานบ้านครับว่าเป็นงานแห่ก็สามารถใช้ได้สำหรับตัวนี้ครับอินเวอร์เตอร์ราคา 2,500 บาทสำหรับอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ครับ 3,500 บาทนะครับผมนี่ 3,500 บาท 2,500 บาทเท่านั้นนะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ครับส่วนตู้เบสลูกค้าก็อยากได้เบสนิดๆหน่อยก็สามารถ เพิ่ม 18 นิ้วครับนี่ 2 ตู้ครับแล้วก็กลาง AB12 2 ตู้ครับคันนี้ใช้ลำโพงโครงหล่อทั้งหมดไม่ว่าเป็นเบสไม่ว่าเป็นกลางครับผมเพื่อความชัดความคมของเสียงครับผมครับไปทีนี้ก็รอฟังเสียงกันครับผม
วันนี้ขอบคุณทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจดีค่ะ วันนี้ขอบคุณที่ไว้วางใจพวกเราทีเด็ดเมืองบ้างไฟพรชัยออดิโอ มาเอาบุญน้ำกันกับพี่น้องทีมงานเจ้าภาพ มาแห่นาคน้ำกันในมือนี้ ขอบคุณที่คิดฮอดคิดถึงทีมงานขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ อาเจ้าผู้สาวเจ้า
ร่วมแห่นาคขบวนน้ำกันนะครับ ขอบคุณกันที่บ้านเจ้าภาพใหญ่ใจดีของเขาในวันนี้
ระบบเบสขึ้นน้อยนะบ่ล่ะ ระบบเบสเอาขึ้นน้อยได้บ่
นี่ยังว่าตั้งแต่เสียลิ้นเด้ คันเสียลิ้นดังดีกว่านี้
ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งคันครับก็เป็นจุดที่ยากพอสมควรครับเพราะว่าไฟแบตรถ บางครั้งอาจจะไม่ถึง 12 โวลต์ครับทำให้อินเวอร์เตอร์เราตัดได้เวลาให้แสงแรงครับมันกินไฟปุ๊บ พอไฟอินเวอร์เตอร์มันตกปั๊บครับผมแล้วก็ทำงานตัดทันทีครับเพราะอินเวอร์เตอร์ทำงานที่ 12 โวลต์นะครับผมตอนนี้ ไฟเราเข้ามาในนี้ 13 โวลต์อยู่แต่เวลาเราเปิดมันมีการโหลดลงครับผมลูกค้าต้องมีการ ไปโมไดชาร์จนิดๆหน่อยก็สามารถเปิดแรงและสลับชุดนี้ครับผมครับโอเคครับฝากไว้หนึ่งชุดสลับชุดหาเสียงพร้อมแหกครับผมคุณครับผม